โอเค มาครับ คนไทยอย่าให้แพ้อย่าให้แพ้ชาติใดในโลกครับ อย่าให้เสียศักดิ์ศรีนะครับ ไม่ยอมแพ้ ประเทศไทยไม่ยอมแพ้ง่ายครับ พามาดูเกม popcat นะครับ นี่นะครับวิธีกดใช้หลายๆนิ้วจิ้มจิ้มลงไปเลยนะครับ นี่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 มันเป็นเกมที่เป็นเด็กมหาลัย3คนนะครับ ที่ประเทศอังกฤษเขาสร้างขึ้นมานะครับ นี่มันเป็นการแย่งชิงศักดิ์ศรีระหว่างประเทศกันเลยนะครับ นี่นะครับ ประเทศไทยอยู่อันดับ2นะครับ ตอนนี้ hongkong อยู่อันดับ1ครับ ไต้หวันอันดับ3ครับ นี่ครับ ลองกดลงไปนะครับ นี่ ถ้าใครว่างก็เข้ามาเล่นได้นะครับ เพื่อศักดิ์ศรีครับ เพื่อศักดิ์ศรีของประเทศไทยครับทำเพื่อประเทศครับ นี่ รวมพลังเพื่อชาติไทย มันจะมีอันนั้นด้วยนะครับ ถ้าเรากดเกิน 800 ครั้งต่อ 30 วินาทีอ่ะ แมวจะตาแดงนะครับ ตาแดงเสร็จปุ๊บ ถ้ากดต่อไปเรื่อยๆอ่ะ เราจะโดนแบนครับ โดนแบน 12 ชั่วโมงนะครับ เขาจะมีโค้ดปลดแบนอะไรด้วยนะครับ ลองไปหาดูนะครับ หรือว่าโค้ดแบบที่เอามาใส่แล้วให้มันกดเองอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไม่ได้หา นี่นะครับ ใช้หลายๆนิ้วจิ้มจิ้มจิ้มลงไปในหน้าจอมือถือ หรือว่าเล่นในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ คอมพิวเตอร์ก็ใช้เมาส์คลิก หรือว่าเราจะกดแป้นพิมพ์ มันมีวิธีนั้นครับ กดแป้นพิมพ์แบบรัวรัวบนคีย์บอร์ดเลยครับ มันก็เร็วเหมือนกัน เร็วมากเลยเร็วมาก นี่นะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาเล่นแบบช่วยๆกันนะครับ อย่าไปแพ้ชาติอื่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับ2นะครับ เราเคยอยู่อันดับที่1แต่เราตกมาอันดับ2นะครับ เข้ามาเล่นช่วยกันนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ